สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาดู ยางพันสองห้าหนึ่ง ที่ใบเริ่มร่วงหมดเกือบจะหมดแล้วนะครับ ว่าน้ำยางจะออก ยังจะออกดีเหมือนเดิมอยู่ไหมครับ ไปชมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นมีดที่สองนะครับ หลังจากขายไป เริ่มไม่อยากไหลแล้วครับ ช่วงนี้ผมก็ยังกรีดวันเว้นวันอยู่นะครับ ตามปกติ เดี๋ยวถ้าเข้าหน้าแล้งแบบเต็มตัวผมก็จะได้เริ่มกรีดแบบไอ้ สองวันไอ้วันพักสอง หรือว่าวันพักสามประมาณนี้ครับ เพื่อกรีด เลี้ยงครับ ไม่ไม่ไม่ได้ปิดนะครับ อย่างผมไม่ได้ปิดสักปีเลย ผ่าแล้งตลอดครับ ทุกปีครับผ่าแล้ง นี่ครับ ถือว่ายังไหลดีอยู่นะครับ นี่ต้นเล็กครับ มีดก็ยังไม่ ลงรอยกันเลยครับเพิ่งเปลี่ยนมีดไป ยังไม่ลงรอยเดิน กรีดยากหน่อยครับเสียงก็จะสักๆหน่อย ไม่ได้กรีดหนานะครับ ขี้ไม้มันหนามันเลยดู เหมือนกรีดผมกรีดหนา ตามจริงเพิ่งกรีดบางๆนะครับ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว นี่ก็เพิ่ง กรีดไปกรีดเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วครับ สองห้าหนึ่งผมแนะนำให้กรีดวันเว้นวันนะครับ จะเห็นผลชัดเจนกว่าสองพักหนึ่งอยู่ครับ สองพักหนึ่งเหมือน เหมือนได้น้ำยางเยอะนะครับ แต่ไม่หนัก ไม่หนักเท่า หนึ่งวันเว้นวันนะครับ น้ำยางจะเข้มข้นกว่าถ้าเรากรีดวันเว้นวัน เดี๋ยวท้ายคลิปจะ ถ่ายตอนน้ำยางหยดให้ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวจะตัดมาใส่ให้ดู ว่าจะยัง ไหลดีไหม จะออกประมาณไหนนะครับ ช่วงนี้ก็ออกไม่ค่อยเยอะแล้วครับ น้ำยางเริ่มถอยแล้ว ครับเราก็จะกรีด เลี้ยงๆไว้นะครับ ผมจะไม่ไม่ได้ปิดนะครับ ถ้าเรา ไปเค้นเอาเขาเยอะเขาก็หมดนะครับหน้าแล้ง เดี๋ยวหน้าแล้งจะไม่มียางออก ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปเอาเขาเยอะ เดี๋ยวหน้าแล้งจะไม่มีกรีดครับ เลย ยางน้ำยางจะหมด ประมาณปลายเดือนกุมภาครับ ปลายเดือนนี้ผมก็เริ่มจะ กรีด วันเว้นสองหรือวันเว้นสามแล้วนะครับ กรีด เพื่อตัดลูกตัดยอดมันครับ นี่ครับ มีดแรก ก็จะประมาณนี้ครับ นี่นี่ก็มีดสอง ต้นไม่ออกก็มีนะครับ นี่ครับ ต้นเล็ก มีดจะกรีดยากหน่อยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมีดแล้วก็รับยังไม่เข้าที่ ต้นนี้เริ่มจะไม่ออกแล้ว น่าจะออกหูออกท้ายน่าจะตายนึ่งแล้วครับ ต้นที่กำลังจะตายนึ่งก็ปิดไว้บำรุงนะครับ เดี๋ยวก็ออก นี่ครับ มีดที่สอง นี่เพิ่งกรีดไปครับ ยังไม่หยุดไหล ยังไม่ได้กรีดก็หลายต้นอยู่ครับ เว้นไว้ทำคลิป ถ้าจะทำตอนกลางคืนก็กลัวไม่เห็นครับ มันมืด การหยดของน้ำยางรอดูท้ายคลิปนะครับผม เรามาชม กรีดยางชิวๆไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากรู้อะไรสงสัยอะไร ก็เม้นมาสอบถามได้นะครับหรือว่า อยากให้ผมทำอะไร ถ้าทำได้ผมจะพยายามทำให้ดูนะครับผม พอดีช่วงนี้ คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกครับกรีดยางอย่างเดียว <laughs> ไม่รู้จะออกแค่ไหนนะครับ พอดีวันนี้อากาศมัน เปลี่ยนแปลงครับ แดดออกแล้ว ไปดูโซนข้างล่าง ดีกว่านะครับอันนี้เป็นโซนบนข้างบนครับบนสวน เดี๋ยวเราจะไปดูดูข้างล่างด้วยนะครับผม ครับผม เราก็มาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ตะกี้อยู่นู่นครับ มุมสวน มาดู แถวล่างกันบ้างครับ จะไหลดีเหมือนข้างบนไหม นี่ครับต้นใหญ่ นี่ถ้วยลิตรครึ่งครับ ประมาณ เลยครึ่งถ้วยมานิดหนึ่งครับ นิดเดียว ข้างล่างก็จะ ไหลดีกว่าข้างบนอยู่นะครับ ครับผมมาต่อกันเลยครับตะกี้กล้องตัดไปนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร สงสัยอยากได้ใหม่นะมั้งครับ เดี๋ยวรอราคาถึง ยี่สิบห้าก่อน เดี๋ยวจะไปดาวใหม่อยู่ครับ นี่ครับมุมล่างดูหน้าต่ำกันบ้างนะครับ หน้าต่ำก็ยังไหลดีอยู่ครับ ใบเริ่มร่วงหมดแล้วนะครับ ดูครับ อย่างหนาเลยครับ หนามาก นี่ครับ ไม่กลางเดือนก็ สิ้นเดือนกุมภานี้นะครับ จะได้เพลาๆลงอยู่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมตอน กลางคืนกันเลยครับที่ผมกรีดไว้ว่าน้ำยางจะ ไหลประมาณไหนนะครับผมสำหรับ ยางสองห้าหนึ่งใบเริ่มร่วงครับจะเข้าแล้งครับ นี่ครับ ว่า จะออกดีประมาณไหนไปชมกันเลยครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ พอดี ต้องรีบกลับเลยได้แค่นี้ ยังไม่หยุดใหญ่ไหลนะครับ